ເປັນຈັ່ງໃດ? ໂອ້
ວ່າຕື່ນນີ້ນະ ນັ່ງລົງ ນອນກໍໄດ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຮູ້ສຶກຕົວລະ. ອາຫານສຳລັບມື້ທີ 6 ເອົາ ຂອງຈານປ່ວຍນີ້ໜ້ອຍແທ້ ສັນໜ້ອຍເດ້ຂອງຈານນີ້ ເນັ້ນຕຳບັກຫຸ່ງ ຕຳບັກຫຸ່ງກັບໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ ຜັກກະເລົາ ສ່ຳນີ້ກໍຢູ່ໄດ້ແຫຼະ ກຸ້ມໄດ້ເບິດມື້ແຫຼະ ກັບໝາກໂມແດ່ ພິຈາລະນາ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິອອກຮັບບິນທະບາດ ເປັນເວລາ 9 ໂມງກວ່າໆ ກຳລັງກະກຽມຄູບາອາຈານ.
ທ່ານພະຄູກັນຈັກວັນນະຄຸນ.
ນີ້ຄືໝ່ອງພັກພາອາໄສຂອງພໍ່ແມ່ຄູອາຈານ ຜູ້ທີ່ເຂົ້າປະພຶດວັດປະຕິບັດທຳ ຫຼືເຂົ້າປະລິວາສະກຳເນາະ ເພິ່ນຢູ່ລານທຳ. ນີ້ກໍໝ່ອງຢູ່ລົມ ອັນນີ້ມັນເປັນແປໜອງ. ອາຈານນີ້ກໍຜ່ານມາ 6 ວັນແລ້ວເນາະ 6 ວັນ 9 ວັນ.
ມື້ນີ້ເປັນວັນທີ 26 ມາແລ້ວ.
ຫຼວງຕາ
6 ມື້.
ອັນຫຼວງຕາຊື້ກະທິງແດງມາເບິດຈັກລັງລະ?
ผมเอาไว้สวดปาฏิโมกข์
ฮะ?
ยังไม่ถูกใจผมเลยเนี่ย ผมไว้สวดปาฏิโมกข์ผม
ເອົາສວດປາຕິໂມກເບິດຈັກແພັກແລ້ວ?
ຖືວ່າ
หลายอยู่อะ ผม
ຫຼາຍບໍ່?
ผมไม่ได้กินแบบทีเยอะๆ นะ
ມາ ໄປ ຍ່າງໄປເບິ່ງໄປ.
เพราะว่า
ແບບໃດ ແບບໃດຫຼວງຕາມັກ?
เพราะว่าที่ผมสวด ผมเห็นว่ายกตัวอย่าง ผมสวดปาฏิโมกข์ที ผมก็กินที
โอ้
ผมกินอย่างอื่นไม่ได้
เห็นหลวงตาซื้อมาทีละแก๊ส
ใช่ เพราะว่าผมออกไปไม่ได้ไง
ใช้โยมเหรอ?
ใช้โยม แล้วแม่งโยมแม่งก็ซื่อบื้อด้วย วันนี้อัดวิดีโอผม
ขออนุญาต
ได้
มันเป็นโสมเหรอปู่
ฮะ?
โสมหรือเปล่าหลวงตา?
ไม่รู้ เอาลองชิมมาดูครับ
โอ้ย ฉันข้าวก่อน
โอ้ นี่ไปฟ้องกรมศาสนาเหรอ
ไม่ ไม่ มันก็อะไรเนี่ย
อะไร
แบบไหนไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็น
ก็ซื้อมาให้พอดีเนาะ
เออ เอาไหม
เดี๋ยวนะครับ ฉันข้าวก่อน
เอาไหม
ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ
งานเข้าปริวาสกรรมประจำปีของวัดเวฬุวัน ทุกๆ ปีเพิ่นจัดขึ้นในวันที่ 20 ธันวา หา 29 ธันวาออก นี่คือกิจกรรมยามเช้า ก่อนออกรับบิณฑบาต เดินจงกรม
ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ
อากาศก็สิเย็นๆ แน่ ยามเช้า
ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบ
เป็นวัดที่เก่าแก่มีตำนานมาหลายร้อยปี
ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ
ขออนุญาตถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ
เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ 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 เหยียบหนอ ยกหนอ ย่าง หนอ หนอ อยากหนอ เย็นหนอ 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 อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ
ตอนนี้มีแม่ขาว แม่ชีเดินจงกรม วูบลงไป วูบลงไป เป็นจั่งใด โอ้
ว้า ตื่นขึ้นนะ นั่งลง นอนก็ได้ เออ
บ่เป็นหยังเนาะ รู้สึกตัวแล้ว
เจ้าคนเด้
ตอนนี้กำลัง
พาญาติพาโยมพา
ออกรับบิณฑบาต
คณะสงฆ์มาเยี่ยมนี่เป็นพิเศษนี่ หลวงปู่กอบ เจ้าคณะตำบลหนองแก้ว เป็นรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ คณะสงฆ์มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ พร้อมกับญาติพี่น้องบ้านโพนแพง บ้านแสนสุข หัวตะพานมาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมคักๆ แน่ๆ มื้อนี้ ถือว่ามาให้กำลังใจ แล้วก็อีกส่วนทางสำนักภูดินถิ่นธรรม โดยพระอาจารย์สการอรัญ ก็เห็นหน้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจ โอ้ จะแม่นดีคักมื้อนี้ครับ พร้อมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งได้มาให้กำลังใจ มาเป็นเนื้อนาบุญอย่างดี ก็ขออนุโมทนา
รู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำ
ตอนนี้กำลังตักอาหารครูบาอาจารย์ สามเณร ส้มตำ หลวงตาน้อยจัง
นี่ลูกอะไรครับ
หมากกะทันใหญ่
ฮะ
พุทราใหญ่ ตักเอาตามใจชอบ ตักอาหาร แม่ขาวแม่ชี ตักกันตามใจชอบ โอ้
ຢ້ານບໍ່ທັນເນນ.
ຢ້ານບໍ່ທັນເນນ. ໂອ້ ໂອ້ ເຈົ້າຄືເອົາຫຼາຍເຕັມບາດເລີຍ. ໂອ້. ໄປ.